นี้นะคะท่านอธิการก็ให้เกียรติมาอวยพรพวกเราชาวเซนต์ฟรังทุกคนค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ในโอกาสวันพระคริสตสมภพและปีใหม่นี้มาเซอร์วอนขอพระพรจากพระกุมารเจ้า องค์แห่งความรัก ได้อวยพระพรมายังนักเรียนทุกๆคน คุณครูทุกท่าน ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนเซนต์ฟรังที่รักทุกคนค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ขอให้นักเรียนที่รักของครูทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ และเป็นเด็กดีของคุณครูและพ่อแม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พรหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่มาร่วมการกุศลในวันนี้นะคะ มาทำบุญร่วมกันก็ขอให้พระอำนวยพรพิเศษกับทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนได้ลงแรงกายแรงใจกันเต็มที่ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสคริสตสมภพและเทศกาลปีใหม่นี้ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ลูกๆของครูทุกคน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาพวงท่านสุขสม สุขเกษมเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมชื่นชมยินดี แค่นี้ก่อนนะคะ ร้องไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อในโอกาสปีใหม่นะคะ ก็ขอให้เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เรียนเก่งๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขและสนุกกับปีใหม่นะครับ ขอให้โชคดีปีใหม่ด้วยทุกคน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ฝากถึงนักเรียนทุกๆคนค่ะว่า นักเรียนคือของขวัญชิ้นสำคัญของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครูและสิ่งที่นักเรียนจะมอบให้เป็นของขวัญดีที่สุดก็คือการเป็นเด็กดีเป็นนักเรียนที่ดีมีความตั้งใจในหน้าที่การเรียนของตัวเองและสำคัญที่สุดในสิ่งที่ไม่อยากให้นักเรียนละทิ้งไปในความเป็นตัวตนของเซนฟรังคือกิริยามารยาทนะคะเพราะตลอดเวลาที่ครูจิ เกษียณและออกไปเดินข้างนอกสิ่งที่ได้ยินอยู่เสมอก็คือความชื่นชมจากทุกๆคนในความประพฤติของนักเรียนเป็นสิ่งที่ครูจิฝากไว้และขอเป็นของขวัญให้กับคุณครูและคุณพ่อแม่ของนักเรียนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขและก็โชคดีในปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ในปีใหม่ ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. เสร็จแล้วเชิญคุณแอนเลย อันนี้คือซ้อมไว้
ขอให้เด็กๆ มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีค่ะ
ขอให้เด็กๆมีสุขภาพที่แข็งแรง
จะตามพี่ทำไม
เดี๋ยวดิหนูมากกว่าพี่ <laughs> มีความสุข สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังทุกอย่างทุกประการนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Merry Christmas เฮ้
โอ้ยเขาจะหลับอยู่แล้ว
Merry Christmas นะครับ Merry Christmas ครับ
สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีแปรปรีชื่นชม สุขสมนิยมยินดี ข้าววอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาเราท่านสุขสันต์ โปรดประทานพรโดยรา
ขยับไป
ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเลยมา ควรท่านสุขสันต์ เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าบ่าว สมไทย ให้
You and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. Now bring us a figgy pudding. Now.